มาตรา 27 ตรี วางหลักว่า เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศกำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นของการสำรวจมาตรา 58 วรรคสอง ผู้ครอบครองได้ทำประโยชน์ในที่ดินก่อนวันที่ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับ โดยไม่มีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินและไม่ได้แจ้งการครอบครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน 2497 หรือผู้ซึ่งได้รับคำสั่งผ่อนผันจากผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาตรา 27 ทวิแต่ได้ครอบครองในที่ดินนั้นซึ่งติดต่อกันถึงวันทำการสำรวจรังวัด หรือพิสูจน์สอบสวน ถ้าประสงค์จะได้สิทธิในที่ดินนั้นให้แจ้งการครอบครองที่ดินต่อเจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่งตั้งอยู่ในภายในเวลากำหนด 30 วันตั้งแต่วันที่ติดประกาศ ถ้าไม่ได้แจ้งวันครอบครองภายในกำหนดเวลาดังกล่าว แต่ได้นำหรือส่งตัวแทนมาให้เจ้าหน้าที่ทำการสำรวจรังวัด ตามวันและเวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศกำหนด ให้ถือว่ายังประสงค์จะได้สิทธิในที่ดินนั้น เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ผู้ครอบครองได้ทำประโยชน์ในที่ดินรังวัดให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งได้ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวด้วย